สวัสดีครับ วันนี้ก็วันจันทร์นะ วันนี้ผมออกมาส่งงานนะ บรรยากาศก็ตามต่างจังหวัดวันนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะเขามาเที่ยวกันช่วงนี้ช่วงเป็น หยุดยาวนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เลยตรงนี้แล้วกันประมาณ3วัน4วันเลยนะ ช่วงนี้ขายของก็ลำๆแหน่มๆนะฮะก็ คุยไปเรื่อยช่วงนี้ถามว่าเครื่องเกมผมตอนนี้ที่มีเล่นอยู่ก็เหลืออยู่แค่ Steam Deck กับ ROG K56 ก็ตอนนี้ก็กำลังจะลงขายนะ ลงขายแล้ว แล้วก็ลูกค้ามัดจำเข้ามาแล้ว เดี๋ยวขายแล้วก็ นี่แหละบางทีเครื่อง Android มันขายบ่อยตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้มีเล็งๆไว้ก็มี Xbox ROG Ally นะ ที่เป็นเครื่องสีขาวราคาประมาณมือหนึ่งก็ประมาณ17นะ กับMSI Core นะ แต่ถามว่า จะซื้อไหม มีแววที่จะซื้อนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ รู้สึกว่าน่าจะอิ่มตัวกับเครื่อง Emulator ที่เป็น Android แล้ว เพราะว่าซื้อมาก่อนหน้านี้ก็เป็น RG 405M มาเป็น มัดจำรอบก่อนหน้านี้ก็ 406 406 แล้วก็ มาเป็นK56 ก่อน K56 ก็เป็น R36H นะ ซึ่งได้มาก็ขายเพราะว่ารู้สึกว่า เล่นแล้วแบบ ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วไม่คุ้มนะ เล่นแล้วแบบเขาเรียกว่าไงดีเหมือนมันไปไม่สุดอะแบบพอเราอยากเล่นเกมนี้เกมนี้อะไรต่างๆแล้วแบบ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วส่วนใหญ่คือถามว่าทำไมถึงเลือก PC Handheld นะ PC Handheld เนี่ยก็คือเกมมันแบบ ผมจะบอกไอเดียคือมันไม่ใช่ว่าดีที่สุดนะ แต่คือประเด็นคือมันเล่นเกมได้เยอะ ส่วนหนึ่งนะ ส่วนที่สองก็คือ มัน เล่นเกมได้ เยอะส่วนหนึ่งนะ ส่วนที่สองที่บอกว่าทำไมถึงเลือก PC Handheld นะ ที่เลือก PC Handheld เนี่ยก็คือ ส่วนที่สองเลยก็คือมันผมชอบอีกอย่างคือเวลามันเล่นแล้วมันอัดวิดีโอได้ แล้วก็ทำให้ผมนะเอาคลิปเนี่ยมาลงไว้ใน YouTube คือถามว่าลงใน YouTube ได้อะไร มันผมไม่ใช่ creator หรืออะไรต่างๆนะคือถามว่าลง YouTube มาได้อะไรคือมันพอเราลงไว้แล้วเราแบบเราก็มาวนดูนะว่า เราเล่นไปแล้วเนี่ย กี่วันที่ผ่านมานะครับ อย่างเมื่อวานนี้เราก็นั่งเล่น God of War ภาค2นะ ภาค2รู้สึกว่าลงประมาณ2คลิป หรือ3คลิปนี่แหละจำไม่ได้ละ แล้วก็มีDragon Ball ของ PSP Dragon Ball Tag Team Tournament Tag อะไร Tag Team อะไรไม่รู้อะของ PSP อะนะ แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็เป็น ถัดจาก Dragon Ball มาก็จะมีเกมอีกเกมหนึ่งก็คือเกมไอ้ จะบอกไงดีอะจะบอกไงดีคือ อีกเกมหนึ่งหลังจาก Dragon Ball มาก็จะเป็นเกมของ 3DS Mario Kart 7 อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมก็เล่นเกมอยู่แค่เนี้ย แล้วถามว่าเกมใหม่ๆมา อันนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินซื้อนะ ผมมีเงินซื้อนะ แต่ว่าคือประเด็นคือ เราก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่นะ แล้วก็ เรื่อง ส่วนใหญ่จะเล่นเกมแต่เกมเก่าๆ เกมใหม่ๆก็มีเล่นนะ อย่าง Steam Deck ของผมเล่น Play 2เนี่ย ตอนนี้ก็นั่งไล่เก็บ เกมเก่าอยู่อย่างพวก God of War God of War ตอนนี้ก็เล่นผ่านมา 1 2 3 4 4 5 ภาคนะ 5 ภาค ภาคที่ 6 ก็คือภาคที่ 3 นะครับ God of War ภาค 3 พอจบ God of War ภาค 3 ไปก็น่าจะ พอจบ God of War 3 ไปทีนี้ก็น่าจะเป็น God of War ภาค 4 นะ ที่อยู่ใน PS4 ซึ่งมาลง PC ด้วย แล้วก็ PC เสร็จแล้วก็ God of War ภาค 5 และภาค Ragnarok อะนะซึ่งก็ลง PC เหมือนกัน ทำให้แบบว่าก็เราก็เล่นอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ต่อไปก็มีจะเก็บ อาจจะเก็บ God of War ถึงภาค 3 ใน ROG แล้วก็น่าจะหยุดพักสักเบรกหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วก็ไปเล่น Uncharted ต่อนะ Uncharted สัก 3 ภาค แล้วก็วนกลับมา Uncharted ภาค 4 แล้วก็ Uncharted ที่เป็นภาคผู้หญิงนะ โอเค เดี๋ยวผมขอของลงส่งต่างจังหวัดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราพูดกันใหม่นะ อารมณ์เหมือนประมาณ Fordcast อะไรประมาณเนี้ย ขอเปลี่ยนบรรยากาศ โอเค นี่อยู่ที่ร้านที่ส่งของแล้ว โอเคครับ